โอเค สวัสดีครับ อ่า สวัสดีนะครับ วันนี้ อ่า อยู่กับช่อง Jee Channel นะครับ เดี๋ยวจะมา อ่า รีวิวแกะกล่องพัดลมนะครับ อ่า ยี่ห้อนี้นะครับ เป็นรุ่น เอ เอฟ สี่หนึ่งสองเก้า เนาะ อ่า ขนาดพัดลมก็ สิบสอง นิ้วนะครับ ซื้อมาใหม่เนาะ แต่ว่า อ่า มีการแกะฝาบนเรียบร้อยแล้วเนาะ อ่า นะครับ แต่ยังไม่ ยังไม่ประกอบเนาะ อ่า นะครับ คลิปนี้ก็จะมา รีวิวนะครับ เอามาให้ดูนะครับ ออกจากกล่องว่ามีอะไรบ้าง และก็ทำการประกอบนะครับ เผื่อว่าใครที่ซื้อพัดลมนะครับ เป็นกล่องแบบนี้เนาะ ไม่ว่ายี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยว อ่า เพราะว่าประกอบไม่ถูกเนาะ ก็จะได้ อ่า เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางในการที่จะ ประกอบไปด้วยนะครับ โอเคนะครับ สิ่งที่ได้นะครับ ก็เป็น อ่า พัดลมนะครับ และก็ อ่า เป็นใบพัดนะครับ และก็เป็นตะแกรงนะครับ อ่า อันนี้เป็นขานะครับ อันนี้เป็น อ่า ฐานนะครับ ฐานตั้งนะครับ ฐานตั้งขาเนาะ อ่า และก็นี่ครับ อ่า ตัวขานะครับ พร้อมกับตัวมอเตอร์นะครับ หมดแล้วครับ โอเค อ่า นะครับ มาดูวิธีประกอบนะ อ่า ที่ตัวพัดลมนะครับ ด้านล่างก็จะมี อ่า ตัวสวิตช์นะครับ และก็ตัว อ่า capacitor เนาะ ตัวนี้ก็ทำหน้าที่ในการ อ่า ทำหน้าที่ในการชาร์จและ discharge นะครับ สตาร์ทมอเตอร์ในการ อ่า สตาร์ทมอเตอร์ให้หมุนนะครับ ทำงานใน อ่า ในขณะที่เปิดสวิตช์นะครับ ครั้งแรกนะครับ ไปสตาร์ทตัวมอเตอร์ให้หมุนนะครับ ทำงานแค่ อ่า ครั้งเดียวเนาะ ในตอนที่สตาร์ทนะครับ เมื่อมอเตอร์หมุนก็คือ อ่า มันก็จะมีไฟวิ่งผ่าน อ่า นะครับ มีไฟวิ่งไปเลี้ยงมอเตอร์ปกตินะครับ โอเคเนาะ อ่า ได้ความรู้อิเล็กทรอนิกส์นิดหนึ่งนะครับ มาให้ดูใหม่นะครับ อันนี้เป็นสวิตช์นะครับ มีสายไฟนะ อ่า สายไฟไปเลี้ยงมอเตอร์นะครับ แล้วแต่ละเบอร์นะครับ แล้วแต่ละ อ่า ความแรงเนาะ แล้วก็มี capacitor นะครับ capacitor ตัวนี้ก็ อ่า มีนะครับ มีสองขั้วด้วยกันนะครับ ทำหน้าที่ในการชาร์จและ discharge นะครับ เพื่อสตาร์ทมอเตอร์ในขณะที่เปิดสวิตช์ครั้งแรกนะครับ ไปชาร์จและ discharge นะครับ เพื่อไปขับเคลื่อนมอเตอร์เนาะ โอเค อ่า ซื้อมาตัวสีน้ำเงินนะครับ อ่าเนาะ เดี๋ยว อ่า ตรงนี้นะครับ มันจะเป็น โอเคนะครับ มี มีน็อตอยู่เนาะ ต้องแกะน็อตออกก่อนนะครับ โอเคเนาะ โอเคนะครับ ขอโทษครับไม่ต้องนะครับ อันนี้นะครับไม่ต้องแกะนะครับ แค่ ใส่นะครับ ใส่แบบนี้เนาะ ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็กดนะครับ แบบนี้เนาะเพราะว่าสายไฟนะครับ อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ไม่ต้องนำสายไฟลงไปนะครับ นี่ครับประกอบนะครับ ประกอบก็จะประมาณนี้เนาะโอเค ทีนี้นะครับ ก็หมุนเนาะ ตัวนี้นะครับหมุนออกหมุนด้านขวานะ หมุนด้านขวานะครับ โอเคครับเดี๋ยว ใส่ใบพัดเข้าไปนะครับ มีตะแกรงนะครับ มาให้นะครับตะแกรง ด้านหลังและก็ตะแกรงด้านหน้าเนาะ มีใบพัดมาด้วยครับ โอเคเนาะ แล้วก็คู่มือนะครับคู่มือเป็นภาษาไทยนะครับสอง สองชิ้นนะครับ พัดลมยี่ห้อดังกล่าวเนาะ ตามข้างกล่องเมื่อกี้นะครับ ใส่ตะแกรงหลังลงไปก่อนนะครับแล้วก็ นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้หมุนตามเข็มนาฬิกาเนาะ หมุนตามเข็มนาฬิกา โอเคครับหมุนให้แน่นเนาะ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับตัวด้านในเนาะ แล้วก็ใส่ใบพัดลงไปนะครับที่อ่าที่ด้านหลังของใบพัดนะครับจะเห็นว่าเป็น อ่าเป็นช่องนะครับเป็นเครื่องหมายอยู่เนาะเป็นมาร์กอยู่เนาะ อ่าเป็นรอยอยู่นะครับเป็นร่องอยู่นะครับแล้วก็จะมี อ่าเหล็กตัวนี้นะครับใส่ให้เข้าร่องนะครับ โอเคครับ ใช้ตัวนี้ครับ อ่าขวาหน้านะครับอ่าขวาเกลียวหน้าเนาะ อ่าหมุนทวนเข็มนาฬิกาเข้าไปนะครับ อืมโอเคก็ประมาณนี้เนาะ อ่า แล้วก็ ตะแกรงครับ ใส่ลงไปแบบปกติเลยเนาะ
ไปที่
อ่าโอเคครับ
นายไปไกลที่
โอเค